星が曇っていたらそっと笑いかけてくれない。
อ่าโอเคก็สวัสดีคนดูและผู้ติดตามทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนตามตัวอย่างเลยนะ อย่างแรกให้เรากดลิงก์เพลงครับ อยู่ใต้คลิปนะครับ พอกดมาแล้วมันก็จะมีเพลงแล้วก็มาร์คเพลงไว้ให้นะครับ ผมได้เพิ่มเพลงกับมาร์คเพลงไว้เรียบร้อยนะครับ อ่าจากนั้นก็จะมีโทนสีให้ด้วยนะครับ คือทั้งหมดนี้นะ ก็ผมขอลบไปนะครับ เดี๋ยวค่อยมาใส่ตอนส่งออกนะครับ ลบไปเลย อ่าโอเค ก็เหลือแค่เพลงกับมาร์คเพลงนะครับ จากนั้นก็จะมีลิงก์เพลงแค่ สามสิบ เฟรมนะครับ ใช้แค่ สามสิบ ก็พอนะ แล้วก็ใช้รูปอยู่ สาม รูปนะครับ โอเคนะครับ อ่า จากนั้นก็มาเริ่มทำกันเลยครับ ให้เรามามาร์กนี้เลย อ่านี่ครับ สิบหก ยี่สิบสอง กดบวกครับ เพิ่มรูปของเรามาเลย โอเค พอเพิ่มมาแล้วก็ยืดมาที่ ยี่สิบ ยี่สิบเก้า กดที่รูปครับ กดยืดมาเลย ปึ๊บ อ่า แล้วก็เพิ่มใหม่ที่ ยี่สิบ ยี่สิบแปด กดบวกครับ เพิ่มรูปใหม่มาเลย อ่า โอเค พอเพิ่มมาแล้วก็ยืดมาหลังสุดเลยครับ อันนี้ ยี่สิบเก้า หนึ่งหนึ่ง กดที่รูปครับ กดยืดมา ปึ๊บ โอเค จากนั้นก็มีสองรูปแบบนี้ก่อนนะครับ แล้วก็กลับมาที่ครับ รูปแรกเลยครับ ท่อนแรกเลย สิบหก ยี่สิบสอง กดที่รูปครับ มาหน้านี้ครับ มาที่ซูมครับ แล้วก็มาร์ค พันแปดสิบ ตรงนี้ไว้ครับ สิบ สิบหก ยี่สิบสอง นะ ปึ๊บ แล้วก็มาที่ สิบเจ็ด หนึ่งห้า ครับ ก็ให้เราปรับเป็น พันสอง เลย อ่า โอเค พันสอง นะครับ ต่อไปครับ สิบแปด ศูนย์สอง ครับ อันนี้ก็ปรับ พันสองแปดสิบห้า เลย อ่า นี่ครับ พันสองแปดสิบห้า นะ ต่อไปครับ สิบแปด หนึ่งศูนย์ ครับ อันนี้ก็ให้เราปรับ พันสามยี่สิบ เลย ต่อไปครับ สิบแปด ยี่สิบห้า ครับ อันนี้ก็ให้เราปรับเป็น พันแปดสิบ เหมือนเดิมเลย โอเค นี้ครับ พันแปดสิบ นะ ต่อไปครับ สิบเก้า หนึ่งแปด ครับ อันนี้ก็ปรับ พันสองสามสิบ เลย โอเค พันสองสามสิบ ต่อไปครับ ยี่สิบ ศูนย์ห้า ครับ อันนี้ก็ปรับกลับ พันแปดสิบ เลย อ่า นี่ครับ พันแปดสิบ นะ ต่อไปครับ ยี่สิบ หนึ่งสาม ครับ อันนี้ก็ปรับ พันสองสี่สิบ เลย อ่า นี่ครับ พันสองสี่สิบ แล้วก็สุดท้ายครับ หลังสุดนะ ก็ให้เราปรับ พันแปดสิบ เหมือนเดิมเลย อ่าโอเคเราก็เลื่อน mark หลังสุดได้เลย ปึ๊บมาที่กึ่งกลางอันไหนก็ได้นะครับ มาที่กราฟครับ กดหย่อมจุดครับ กดเปิดใช้งานเลยเนี่ย ปึ๊บโอเคพอเปิดใช้งานแล้วก็กดตรงนี้ครับแล้วก็เลื่อนมาตามผมครับอย่างนี้นะ เลื่อนฝั่งขวาขึ้นมาอย่างเงี้ยอย่างนี้ แล้วก็ฝั่งซ้ายครับลงไปอย่างนี้ โอเคแล้วก็กดลงหน่อยครับ แล้วก็ฝั่งนี้ครับกดลงไปหน่อย อ่านี่ครับให้มันได้กราฟแบบนี้นะนี่นะครับโอเคพอได้กราฟแบบนี้เราก็กดหย่อมจุดครับ กดเข้ารอบมาเลย แล้วกดหย่อมจุดอีกทีนึงครับแล้วกดวางทุก keyframe ไปเลย อ่าก็จะวางให้เราทั้งหมดนะครับนี่เป็นกราฟแบบนี้นะโอเคนะครับอ่าจากนั้นก็ให้เรามารูปที่สองเลยครับเนี่ยยี่สิบ ยี่สิบแปดกดที่รูปครับมาด้านนี้ครับมาที่ซูมครับ แล้วก็ mark พันแปดสิบตรงนี้ไว้ครับยี่สิบ ยี่สิบแปดนะ ปึ๊บมาที่อันแรกครับอันแรกก็ mark ไว้เหมือนกันครับ mark ไปเลย ปึ๊บโอเคพอ mark ทั้งสองอันแล้วก็มาวินี้ครับอ่านี่ครับมาที่ยี่สิบห้าศูนย์สี่นะยี่สิบห้าศูนย์สี่มาที่ซูมก่อนครับอันนี้ก็ให้เราซูมพันสี่ยี่สิบเลย อ่าโอเคพันสี่ยี่สิบนะครับแล้วก็มาที่อันแรกครับ อันนี้ก็เลื่อนขึ้นไปด้านบนครับนี่เลื่อนขึ้นไปด้านบนนะให้ตัว y เป็นหกร้อยเก้าสิบก็ได้อ่ะหกร้อยเก้าสิบนะโอเคนะครับหรือแปดสิบแปดก็ได้ครับแล้วแต่เลยเร็วๆหน่อยก็ไม่เป็นไรนะครับแล้วก็มาตรงนี้ต่อครับ อ่านี่ครับมาหลังสุดเลยนะยี่สิบเก้าสิบเอ็ดเนี่ยอันนี้ก็ให้เราเลื่อนมาข้างล่างครับให้ตัว y เป็น หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ นะเลื่อนตรงมาเลย เอ้ยขอแป๊บขอไปครับให้เราเลื่อนตัว y เป็น หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบ พอนะโอเคนะครับ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบ นะ อ่านี่ครับ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบ เจ็ดสิบเอ็ด ก็ได้ครับเรื่อยๆหน่อยก็ไม่เป็นไรครับโอเคเราก็มาที่กึ่งกลางอันไหนก็ได้ครับมาที่กราฟครับ กดหย่อมจุดครับกดปิดใช้งานครับ แล้วก็กดตรงนี้ครับแล้วกดหย่อมจุดทีนึงครับกดคัดลอกมาเลย แล้วก็กดหย่อมจุดอีกทีนึงครับแล้วกดวางทุก keyframe ไปเลย โอเคย้อนกลับมาที่ซูมครับมาที่กราฟครับวางทุก keyframe เหมือนเดิมเลยอ้าวตรงนี้ไม่มีนี่หว่าลืมไป ก็จะมีแค่ด้านหน้าครับนี่มีแค่ตรงนี้นะก็วางได้เลยครับนี่ โอเคตรงซูมก็มีแค่อันเดียวครับที่ต้องวางกราฟมาที่เหลือก็ไม่มีอะไรไหมนี่นะโอเคนะครับอ่าจากนั้นก็ ให้เรามาตัดรูปครับตาม mark แดงได้เลยนะนี่ก็ตัดตาม mark แดงไปนะครับจนถึงด้านหน้านะโอเคนะครับอ่าผมขอตัวไปตัดมาก่อนนะไป อ่าโอเคเหมือนเดิมนะครับพอเราตัดรูปหมดแล้วก็ mark แดงอยู่ที่สิบเจ็ดหนึ่งห้าครับเล่นมาที่สิบเจ็ดหนึ่งหกนะ อ่าเนี่ยสิบเจ็ดหนึ่งหกกดที่รูปท่อนแรกครับกดยืดมาเลย ปึ๊บอ่าก็ยืดมาแค่หนึ่งวิครับก็ทำแบบนี้ไปให้หมดนะครับที่เราตัดรูปมานะ โอเคนะครับอ่าผมขอตัวไปยืดมาก่อนนะครับไป โอเคพอยืดหมดแล้วก็กลับมาที่รูปแรกท่อนแรกเลย สิบหก ยี่สิบสองกดที่รูปครับมาที่เอฟเฟกต์ครับกดเพิ่มเอฟเฟกต์ครับ มาที่การบิดเบี้ยวครับแล้วก็ใส่ท้ายครับนี่ กดเลยเพิ่มเลยแล้วก็เปิดกระจกเงาครับโอเคเราก็เฟกต่อไปครับ มาที่ย้ายแปลงครับแล้วก็ใส่สั่นครับนี่ กดเลยเพิ่มเลย มาที่มุมครับปรับเป็นเก้าสิบเลย อ่าโอเคเก้าสิบครับแล้วก็ mark สิบหก ยี่สิบสองไว้ครับ ปึ๊บแล้วก็มาด้านหลังครับ สิบเจ็ดหนึ่งหกครับอันนี้ก็ปรับลบ เจ็ดสิบเก้าจุดศูนย์ เลย อ่านี่ครับลบ เจ็ดสิบเก้าจุดศูนย์ นะ มาที่ความถี่ครับ ให้เราปรับ ศูนย์จุดสี่ศูนย์ เลย นี่ครับ ศูนย์จุดสี่ศูนย์ แล้วก็มาที่ขนาดครับ ปรับเป็นศูนย์ครับ แล้วก็ mark ที่ สิบเจ็ดหนึ่งหก ไว้ครับ ศูนย์เนี่ย ปึ๊บ แล้วก็มาด้านหน้าครับ สิบหก ยี่สิบสอง ครับ อันนี้ก็ให้เราปรับเป็น หกสิบห้า พอนะ อ่านี่ครับ หกสิบห้า นะครับ โอเค แล้วก็เอฟเฟกต์ต่อไปครับ มาที่เบลอครับ ใส่เบลอเคลื่อนไหวครับนี่ กดเลย เพิ่มเลย โอเค พอเพิ่มไปแล้วก็ไม่ต้องปรับอะไรมันครับ แล้วก็เอฟเฟกต์มีอยู่แค่นี้นะ แค่เดียวเลยนะ มีแค่นี้พอนะ อ่าเดี๋ยวผมบอกก่อนครับ ถ้าใครกดตรงนี้แล้วกดคัดลอกอย่างเงี้ย แล้วกดวางทั้งหมดอย่างนี้ไม่ได้ แบบตามผมที่ผมเคยทำมานะ เนี่ยวางทั้งหมดไม่ได้ก็คัดลอกวางทีละอันก็ได้นะครับ ก็กดที่รูปเนี่ยมาที่เอฟเฟกต์ครับ จุดจุดครับ คัดลอกมาครับ เนี่ยแล้วก็วางไปทั้งหมดนะครับ เนี่ยกดมาวางไปให้หมดเลยนะ อันนี้สำหรับคนที่กดวางทั้งหมดไม่ได้นะครับ เนี่ยทั้งหมดอย่างนี้นะ โอเค ส่วนคนที่กดได้ครับ ก็มาที่เอฟเฟกต์กดหน้ามาหน้าเอฟเฟกต์นี้นะ กดตรงนี้กดคัดลอก ปึ๊บ โอเค แล้วก็ตั้งแต่ท่อนที่สองเนี่ย สิบเจ็ดหนึ่งห้าเนี่ยกดค้างมาเลย หรือกดอย่างนี้ก็ได้ครับ กดทั้งหมด กดเลือกทั้งหมดเลยเนี่ย โอเค แล้วก็ติ๊กเพลงไว้นะ โอเค ติ๊กเพลงไว้อย่างเดียวนะ แค่นี้นะครับ ที่เหลือก็รูปทั้งหมดเลยนะนี่ แค่เพลงก็พอครับ แค่ติ๊กออกไปนะ แล้วให้เรากดตรงนี้ครับ กดที่ลูกศรครับ กดติ๊กออกให้หมดเลยครับ ยกเว้นเอฟเฟกต์นะนี่ ติ๊กเขียวเอฟเฟกต์ไว้นะ แล้วก็กดวางครับ ปึ๊บ อ่าแม็กก็จะวางให้เราทั้งหมดนะครับนี่ เห็นไหม นี่นะ โอเคนะครับ อ่า จากนั้นก็ มีอยู่แค่นี้ครับ เอฟเฟกต์นะ โอเคนะครับ ที่เหลือก็เหลือทำลูกเล่นอะไรต่างๆนะ โอเค แล้วก็มาตรงนี้ต่อเลย อ่า โอเค ผมกดให้ดูก่อนนะครับ มันเป็นยังไงนะ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ อ่า จากนั้นก็ให้เรามาวินี้ครับ ให้เรามาที่ ศูนย์ศูนย์ วิครับ กดบวกครับ เพิ่มรูปของเรามาเลย อ่า โอเค พอเพิ่มมาแล้วก็เลื่อนมาตรงเพลงเลยครับ อ่า แล้วก็ยืดมาตรงนี้เลย นี่ครับ สิบหก ยี่สิบสาม ครับ กดที่รูปครับ กดยืดมาเลย ปึ๊บ อ่า โอเค จากนั้นก็มาที่เอฟเฟกต์เลยครับ นี่ เอฟเฟกต์นะ กดเพิ่มเอฟเฟกต์ครับ ใส่ท้ายเดิมนะครับ แล้วก็เปิดกระจกเงาครับ โอเค แล้วก็เอฟเฟกต์ต่อไปครับ ให้เรามาใส่เบอร์เคลื่อนไหวอันเดิมครับ โอเค แล้วก็เอฟเฟกต์ต่อไปครับ ใส่สั่นอันเดิมครับ มาที่มุมครับ ให้เราปรับมุมเป็น เก้าสิบ เลย อ่า โอเค เก้าสิบ นะครับ แล้วก็ความถี่สองมาเดิมครับ ไม่ต้องปรับนะ มาที่ขนาดครับ ปรับเป็นห้าพอครับ อ่า นี่ครับ ห้า นะครับ แล้วก็กดจุดจุดครับ กดทำซ้ำมาเลย โอเค มีสั่นสองอันนะครับ กดอันที่สองเลย มาที่มุมครับ เปลี่ยนเป็นศูนย์เลย อ่า นี่ครับ ศูนย์นะครับ แล้วก็ความถี่ครับ เปลี่ยนเป็น สองจุดสามสิบ นะ อ่านี่ครับ สองจุดสามสิบ นะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมขอสอนสายฟรีก่อนนะครับ สายเติมก็ข้ามไปนาทีที่ผมทิ้งให้ครับ ก็ไปตอนนั้นเลยนะ โอเคนะครับ อ่า สายฟรีย้อนกลับครับ มาที่หน้านี้ครับ แล้วก็มา mark นี้นะ อ่า นี่ให้เรามาที่ สิบสามศูนย์สี่ครับ ให้เรากด mark ไปเลยครับ หนึ่งร้อย เนี่ย ปึ๊บ แล้วก็มาหน้าสุดครับ ศูนย์ศูนย์วิครับ ศูนย์ศูนย์วิปรับเป็นศูนย์เลย โอเค มาที่กึ่งกลางครับ มาที่กราฟครับ ใช้เป็นกราฟนี้นะนี่ โอเค ค่อยขึ้นมาอย่างนี้นะนี่ ฟืบ โอเค อ่า จากนั้นก็สายฟรีครับ สายฟรีข้ามไปนาทีที่ผมทิ้งให้ครับ ก็ไปตอนนั้นนะ โอเคนะครับ สายเติมน่าจะมาถึงครับ สายเติมก็กดเพิ่มไปครับ มาที่ค้นหาพิมพ์คำว่าคีย์ความสว่างนะ โอเค อันแรกครับ กดเลย เพิ่มเลย แล้วก็มาที่ สิบสามศูนย์สี่ครับ ก็ให้เรา mark ศูนย์ไปนะครับ อันแรกนี่นะ mark ไปเลย ปึ๊บ แล้วก็มาที่ ศูนย์ศูนย์วิครับ ศูนย์ศูนย์วิให้เราปรับเป็น หนึ่งพัน เลย สุดเลยนะ โอเคนี่นะครับ มาที่กึ่งกลางครับ มาที่กราฟครับ ใช้นี่ครับนี่ โอเค อ่ะ แค่นี้พอนะ ก็ขึ้นมาอย่างนี้ ฟืบ อ่านี่เห็นไหม นี่นะ อ่า จากนั้นก็มาตรงนี้ต่อครับ สายฟรีน่าจะมาถึงครับ ทั้งสายฟรีสายเติมก็ทำตามได้เลยนะ อ่า ทุกคนผมลืมผมลืมทำครับ ก็ผมขอคลิปนี้มาไว้ข้างหน้าก่อนนะ ก็ให้เรามาที่ สามยี่สิบเจ็ด นะครับ สามยี่สิบเจ็ด กดที่รูปแรกครับ มาที่หน้านี้ครับ มาที่ซูมครับ mark พันแปดสิบตรงนี้ไหมครับ สามยี่สิบเจ็ด นะ ปึ๊บ แล้วก็มาที่ ศูนย์ศูนย์วิครับ ให้เราปรับเป็น พันสี่ร้อยหกสิบห้า เลย อ่า เนี่ยครับ พันสี่ร้อยหกสิบห้า นะครับ มาที่กึ่งกลางครับ มาที่กราฟครับ ใช้เป็นกราฟนี้นะนี่ โอเค แค่นี้พอครับ ก็จะซูมมานะ อย่างนี้ นี่ไหมซูมออกมาอย่างนี้นะ โอเคนะครับ อ่า จากนั้นก็ไปขั้นตอนต่อไปเลยครับ สิบสี่หนึ่งเก้า กดบวกครับ ก็ให้เราเพิ่มรูปนี้มาเนี่ย นี่รูปแรกของเรานะ ก็เพิ่มมาเลยครับ โอเค พอเพิ่มมาแล้วก็เลื่อนมาให้มันเท่ากันครับ โอเค พอเท่ากันแล้วก็ยืดมาตรงนี้ครับ สิบหก ยี่สิบสาม กดยืดมา โอเค มาที่หน้านี้ครับ มาที่หมุนนะ อ่า พอมาที่หมุนแล้วก็ให้เรา mark หนึ่งทีครับ ศูนย์เนี่ย เลื่อนศูนย์ไว้หลังสุดเลยเนี่ย ปึ๊บ แล้วก็มาที่ด้านสุดครับ สิบสี่หนึ่งเก้า ครับ ให้เราปรับเป็นลบเก้าสิบนะ อ่า นี่ครับ ลบเก้าสิบนะครับ แล้วก็กราฟนะครับ ถ้าเป็นกราฟสายฟรีนะ กราฟสายฟรีใช้นี่ครับนี่ เลื่อนอย่างนี้นะ แล้วก็ถอยหลังมาหน่อยครับ อย่างนี้ โอเคครับ อันนี้สายฟรีนะ สายเติมครับ สายฟรีรอแป๊บนึงนะ ถ้าเป็นกราฟสายเติมนะครับ กดตรงนี้ครับ แล้วก็กดตรงนี้ แล้วก็เลื่อนไอ้สีเหลืองมาอย่างนี้ อ่า ประมาณนี้ แล้วก็เลื่อนไอ้ตรงข้างล่างมาอย่างนี้ โอเค นี่คือกราฟสายเติมนะ ก็จะมาอย่างนี้นะนี่ ฟืบ อ่า นี่เห็นไหม ของสายเติมนะ โอเค เหมือนเดิมนะครับ ย้อนกลับ แล้วก็มาที่เอฟเฟกต์นะครับ กดเพิ่มเอฟเฟกต์เลย ใส่ท้ายเดิมครับ เปิดกระจกเงาครับ โอเค แล้วก็สายเติมแป๊บนะครับ แป๊บเดียว แป๊บเดียว สายฟรีย้อนกลับมาหน้านี้ครับ แล้วก็มาที่ สิบหก สิบเอ็ด นะครับ สิบหก สิบเอ็ด ก็ให้เรา mark หนึ่งร้อยไว้ครับ ปึ๊บ แล้วก็ สิบสี่ หนึ่งเก้า ครับ ปรับเป็นศูนย์เลย มาที่กึ่งกลาง มาที่กราฟครับ ใช้เป็นกราฟนี้นะนี่ โอเค ก็อันนี้ของสายฟรีนะ ก็ขึ้นมาอย่างนี้ นี่เห็นไหม โอเค ส่วนสายเติมครับ อ่ะ สายเติมมาที่เอฟเฟกต์ครับ แล้วก็เพิ่มเอฟเฟกต์ครับ ก็เราใส่คีย์ความสว่างเดิมนะ โอเคสายฟรีรอแป๊บหนึ่งนะครับ มาที่ต่ำครับ mark ศูนย์ที่สิบเอ็ดหนึ่งหกไว้นะครับ ปึ๊บแล้วก็มาที่ สิบสี่หนึ่งเก้าครับปรับเป็น หนึ่งพัน เลย โอเค หนึ่งพัน นะครับ มาที่กึ่งกลางครับ มาที่กราฟครับ เหมือนกับสายฟรีครับกราฟนี้ โอเค ก็มาอย่างเงี้ยของสายเติมนะครับนี่ นี่เห็นไหมโอเคนะครับ แล้วก็เลื่อนคีย์ความสว่างไปข้างบนท้ายครับนี่ ปึ๊บโอเคอ่าจากนั้นก็ มีอยู่แค่นี้เห็นไหมอ่าแล้วก็มาตรงนี้ต่อครับ ทั้งสายฟรีสายเติมเลย อ่าให้เรามาที่สิบหก ยี่สิบสองครับ กดบวกครับ เพิ่มสี่เหลี่ยมเข้ามาครับ กดจุดจุดครับ กดยืดไปยังพื้นที่องค์ประกอบครับ อ่าก็จะพอดีจอครับ แล้วก็มาตัดที่ สิบเจ็ด ยี่สิบสาม กดตัดครับ โอเค มาที่เอฟเฟกครับ กดเพิ่มเอฟเฟกครับ มาที่อื่นๆครับ ใส่คัดลอกพื้นหลังครับ กดเลย เพิ่มเลย แล้วก็เฟกต่อไปครับ ใส่ท้ายเดิมครับ แล้วก็มาที่ ขอบตัดครับ ให้เรา mark หนึ่งพัน ตรงนี้ไว้ครับ สิบหก ยี่สิบสอง นะ ปึ๊บ แล้วก็มาด้านหลังครับ สิบเจ็ด ยี่สิบสาม ครับ ปรับเป็น หนึ่งพันเจ็ดร้อย พอนะ อ่านี่ครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะครับ แล้วก็มาที่กึ่งกลางครับ มาที่กราฟครับ ใช้เป็นกราฟขึ้นอันนี้นะ โอเค เราก็ย้อนกลับ แล้วก็เปิดกระจกเงานะครับ แล้วก็ย้อนกลับทีนึงครับ มาหน้านี้ครับ แล้วก็ mark หนึ่งร้อยที่ สิบหก ยี่สิบสอง ไว้ครับ ปึ๊บ แล้วก็มาด้านหลังครับ สิบเจ็ด ยี่สิบสาม ครับ ปรับเป็นศูนย์เลย โอเค แล้วก็จะมีเงามาแบบนี้นะ เห็นไหม นี่ ปุ้ง อ่า นี่เห็นปะ ปุ้ง โอเคนะครับ แบบนี้นะ อ่า จากนั้นก็ กดที่สี่เหลี่ยม กดตรงนี้ กดคัดลอก แล้วก็มาวางตามผมครับ อ่า นี่ครับ ยี่สิบ ยี่สิบแปด กดตรงนี้ครับ กดวางได้เลย โอเค แล้วก็ตรงนี้ต่อครับ อ่า นี่ครับ นี่ตรงนี้นะ ยี่สิบห้าศูนย์สี่ กดตรงนี้ครับ กดวางเลย โอเค ก็มีเงามานะ ตูม อ่า จากนั้นก็ให้เรามาที่ สิบแปด ยี่สิบห้า กดบวกครับ เพิ่มสี่เหลี่ยมมาครับ กดจอมจุดครับ กดยืดไปยังพื้นที่องค์ประกอบเลย โอเค เราก็มาที่เอฟเฟกครับ กดเพิ่มเอฟเฟกครับ ใส่คัดลอกพื้นหลังอันเดิมครับ โอเค แล้วก็เอฟเฟกต่อไปครับ ใส่ท้ายเดิมครับ เปิดกระจกเงาครับ แล้วก็เลื่อนท้ายไว้ข้างบนนะ นี่ โอเค แล้วก็ยืดมาตรงนี้ครับ ยี่สิบ ยี่สิบเก้า กดที่สี่เหลี่ยม กดยืดมา โอเค แล้วก็เลื่อนสี่เหลี่ยมครับ ไว้ข้างล่างอันนี้นะ ก็คือต่อจากอันนี้เห็นไหม ต่อจากอันแรกนะ แล้วก็มามาเป็นอันนี้ต่อนะ โอเคครับ กดที่ สิบแปด ยี่สิบห้า มาที่เอฟเฟกครับ กดเพิ่มเอฟเฟกครับ มาที่ค้นหาครับ พิมพ์คำว่ากระจกเงานะ โอเค อันแรกครับ กดเลย เพิ่มเลย อ่า พอเพิ่มมาแล้วก็มาที่อันฟ้าครับ มันเป็นหนึ่งร้อยอยู่แล้วก็ mark ตรงนี้ไว้ครับ อ่า นี่ครับ ยี่สิบ ศูนย์ห้า mark หนึ่งร้อยครับ ปึ๊บ แล้วก็หลังสุดด้วยครับ ยี่สิบ ยี่สิบเก้าครับ mark หนึ่งร้อยไปครับ ปึ๊บ แล้วก็มาที่ สิบเก้า หนึ่งแปด ปรับเป็นศูนย์เลย โอเค แล้วก็ตรงนี้ครับ ยี่สิบ หนึ่งสาม ครับ ปรับเป็นศูนย์เลย โอเค มาที่กึ่งกลางครับ มาที่กราฟครับ กดตรงนี้ครับ แล้วก็เลื่อนมาแค่นี้พอครับ โอเค แค่นี้พอนะ กดจุดจุดครับ คัดลอกมาครับ แล้วก็วางทุก keyframe ไปเลย นี่เห็นไหมก็จะสลับรูปมา ฟืบ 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 อ่ะเห็นไหมโอเคนะครับ อ่า จากนั้นก็ให้เรากดตรงนี้ครับ แล้วก็กดคัดลอกมาครับ แล้วก็วางที่ ยี่สามศูนย์หนึ่งนะ อ่านี่ครับยี่สิบสามศูนย์หนึ่งกดตรงนี้ครับ กดวางเลย โอเค แล้วก็เลื่อนมาให้มันอยู่ข้างบนอันนี้ ต่อจากอันนี้ฮะต่อจากอันนี้ เห็นปะโอเคนะครับนี่เห็นไหมนี่นะ โอเค แล้วพอวางแล้วก็ mark มันตรงไหมนะ มาดูนะ โอเค mark ตรง mark ตรง โอเค ไม่ต้องทำอะไรมันครับ ก็แค่วางเฉยๆนะ นี่ เป็นแบบเดิมนะฟืบฟืบฟืบโอเค แล้วก็มาตรงนี้ต่อครับ อ่านะครับ mark นี้ครับยี่สิบเจ็ดศูนย์เจ็ดกดตรงนี้ครับ กดวางต่อเลย โอเค เราก็มาเดิมครับ เลื่อนมาข้างนี้ นี่ ตรงนี้เห็นไหม ข้างบนต่อจากอันนี้นะ นี่ ต่อจากอันนี้เห็นไหม โอเค ก็อยู่ตรงนี้ โอเคนะครับ ไม่งงนะ ก็เป็นแบบเดิมครับ ปึ๊บ ปึ๊บ อ่า โอเค จากนั้นก็เอ้ย เดี๋ยวผมลืมบอกนะ มีคนคอมเมนต์ว่าถ้าดูโฆษณามันก็จะปลดล็อกอะนะ ผมก็ไม่เคยดูนะครับ มันเป็นยังไงนะ ถ้าสายฟรีอยากทำสายเติมครับ ก็ทำต่อได้เลยนะ หรือจะไปดูโฆษณามาก่อนก็ได้ครับ แล้วก็ปลดล็อกอะนะ ผมก็ไม่รู้นะครับว่ามันทำยังไงนะ ลองไปหาใน YouTube เอานะครับ อ่า สายฟรีครับ ถ้าใครจะไม่ปลดล็อกครับ ก็ไปคัดลอกโทนสีแล้วก็เอามาวางได้เลยนะครับ จากนั้นก็เสร็จเลยนะ โอเคนะครับ ส่วนสายเติมครับ สายเติมมีต่อครับ สายเติมมา mark นี้เลย สายเติมมาที่ สิบหกศูนย์สอง กดบวกครับ เพิ่มสี่เหลี่ยมเข้ามาครับ กดจุดจุดครับ กดเติมเต็มพื้นที่องค์ประกอบเลย อ่า ก็เต็มจอครับ แล้วก็มาตัดตรงนี้ครับ ให้มันเท่ากันนะ สิบเจ็ด ยี่สิบสาม กดที่สี่เหลี่ยมครับ กดตัดครับ แล้วก็เลื่อนมาข้างล่างเงานะครับนี่ ก็คืออันนี้คือเงานะ เลื่อนมาข้างล่างครับตรงนี้นะ ปึ๊บ โอเค แล้วก็กดที่สี่เหลี่ยมอันยาวๆครับ มาที่เอฟเฟกต์ครับ กดเพิ่มเอฟเฟกต์ครับ ใส่เข้าพื้นหลังอันเดิมครับ โอเค แล้วก็ย้อนกลับครับ มาแล้วนี้ครับ มาที่ซูมก่อนครับ แล้วก็ให้เราซูม สี่พันห้าร้อยแปดสิบ เลย อ่านี่ครับ สี่พันห้าร้อยแปดสิบ นะครับ แล้วก็ย้อนกลับครับ มาที่เอฟเฟกต์ต่อครับ กดเพิ่มเอฟเฟกต์ครับ มาที่การบิดเบี้ยวครับ แล้วก็ใส่ warp ขึ้นนะ นี่ครับ กดเลย เพิ่มเลย มาที่อันแรกครับ มาเป็นศูนย์อยู่แล้วก็ mark ที่ สิบหกศูนย์สอง ไว้ครับ ปึ๊บ แล้วก็มาขีดแดงครับ สิบหกยี่สิบสอง ครับ ปรับเป็น หนึ่งศูนย์สาม เลย อ่านี่ครับ หนึ่งศูนย์สาม นะ แล้วก็มาด้านหลังครับ สิบเจ็ดยี่สิบสาม ครับ ปรับเป็น สองจุดศูนย์ศูนย์ เลย อ่า โอเค แล้วก็มาที่มุมครับ ให้เราปรับ หนึ่งร้อยสิบสี่ เลย อ่า โอเค แล้วก็มาที่ระยะห่างครับ ปรับเป็น สิบพอครับ อ่า โอเค สิบพอนะ แล้วก็มาที่ขนาดครับ ปรับเป็นศูนย์ครับ แล้วก็ mark ศูนย์หน้าหลังเหมือนเดิมครับ สิบหกศูนย์สอง ปึ๊บ แล้วก็ สิบเจ็ดยี่สิบสาม ปึ๊บ โอเค แล้วก็กลับมาที่ สิบหกยี่สิบสอง ครับ ให้เราปรับ หกจุดเจ็ด เลย อ่า นี่ครับ หกจุดเจ็ด นะ กลับมาที่ fade มาที่กึ่งกลางด้านหน้าครับ มาที่กราฟครับ ใช้ลงอันนี้ครับ แล้วก็ด้านหลังครับ ใช้ขึ้นอันนี้ครับ โอเค ย้อนกลับมาที่ขนาดครับ มาที่กึ่งกลางด้านหน้าครับ มาที่กราฟครับ ใช้ลงอันนี้ครับ ครึ่งเดียวพอนะ โอเค แค่นี้พอครับ กดจุดจุดครับ คัดลอกมาครับ แล้วก็วางที่ด้านหลังครับนี่ แล้วก็สลับ ปึ๊บ โอเค อ่า จากนั้นก็ย้อนกลับมาที่มุมวาร์ปครับ ให้เราปรับ สี่สิบ พอนะ อ่านี่ครับสี่สิบนะครับแล้วก็กดจุดจุดครับกดทำซ้ำมาครับ โอเคมาขึ้นสองอันครับกดอันที่สองเลย มาที่มุมครับเปลี่ยนเป็น ห้าสิบแปดจุดห้า เลย อ่านี่ครับ ห้าสิบแปดจุดห้า นะมาที่มุมวาร์ปครับให้เราปรับเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบเลย อ่านี่ครับหนึ่งร้อยห้าสิบครับเดี๋ยวกลับมาแก้ตรงนี้หน่อยครับกลับมาที่ระยะห่างครับปรับเป็น เก้าจุดห้า นะ อ่านี่ครับ เก้าจุดห้า ครับแล้วก็วาร์ปขึ้นอันแรกครับนี่อันแรกเนี้ยกดมาเลย มาที่ระยะห่างครับปรับเป็น เก้าจุดห้า เหมือนกันครับ อ่าโอเคแล้วก็จะเป็นอย่างนี้นะนี่ ปื๊บอ่านี่เห็นไหม ฟืบอ่าโอเคกดที่ไอ้สี่เหลี่ยมเนี่ยยาวๆเลยนะกดตรงนี้กดคัดลอกคัดลอกนะโอเคเราก็มาวางตามผมครับอ่านี่ครับสิบแปดศูนย์ห้า กดตรงนี้กดวาง โอเคก็เป็นแบบเดิมครับอย่างเงี้ย ปื๊บอ่าเห็นไหมนี่นะโอเคนะครับอ่าแล้วก็ต่อไปครับอ่านี่ครับตรงนี้ครับยี่สิบศูนย์แปดกดตรงนี้ครับกดวางครับ โอเคแล้วก็เลื่อนมาข้างล่างเงาเนี่ยอันนี้อันนี้คือเงานะเนี่ยอันเนี้ย ก็เลื่อนมาข้างล่างเงาเลยครับไอ้ที่เพิ่งวางเมื่อกี้นะ นี่ครับมาข้างล่างเงาเลย ปึ๊บโอเคแล้วก็ต่อไปครับอ่านี่ครับยี่สิบสองสิบเอ็ดกดตรงนี้ครับกดวาง โอเคแล้วก็อันนี้ไม่ต้องเลื่อนครับแล้วก็มาตรงนี้ต่อครับยี่สิบสี่หนึ่งสามครับกดตรงนี้ครับกดวางครับ อันนี้ก็เหมือนเดิมครับอันนี้คือเงาครับก็เลื่อนขึ้นมาเลยครับไม่เลื่อนลงมาครับอย่างนี้นะนี่ครับ ปึ๊บโอเคแล้วก็ตรงนี้ต่อครับ ยี่สิบหกสิบเจ็ดนะครับ อ่านี่ครับยี่สิบหกสิบเจ็ดกดตรงนี้กดวางครับโอเคอันนี้ไม่ต้องเลื่อนนะก็เป็นเหมือนเดิมนะ ฟืบอ่าโอเคจากนั้นก็หมดนะครับวางอยู่แค่นี้นะ อ่าจากนั้นก็ไปคัดลอกโทนสีแล้วก็เอามาวางได้เลยนะครับโอเคโทนสีก็ประมาณนี้นะครับนี่เห็นไหมก็จะมีแสงนะของใครแสงเยอะไปครับอ่าแบบนี้นะแสงเยอะไปใช่ไหมกดที่ด้านบนครับมาหน้านี้ครับ แล้วก็ให้เราปรับไอ้ร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยปรับลดลงมาครับลองปรับดูนะนี่เห็นไหมไอ้แสงสีก็จะหายไปครับให้มันน้อยๆหน่อยครับเพราะเยอะไปมันก็ภาพจะแตกนะโอเคก็ปรับผมปรับเป็นแค่เจ็ดสิบพอนะ อ่านี่ครับเจ็ดสิบโอเคก็แค่นี้พอครับก็จะมีแสงอย่างนี้นะโอเคอ่าจากนั้นก็เสร็จแล้วนะครับให้เราบันทึกได้เลยนะครับจากนั้นก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปด้วยนะครับอยากสอนแบบไหนก็ทิ้งลิงก์ไว้ในคอมเมนต์เลยหรือขอกันมาใน TikTok ได้นะครับเดี๋ยวผมจะลิงก์ข้างใต้คลิปนะก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบายบาย